สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูฟ้าเหมือนเดิมนะคะ กับการจัดการเสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยครอบครัวมีสุข วันนี้นะคะครูฟ้าก็มีนิทานสนุกๆนะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟัง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันนั้น เด็กๆต้องนั่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใครที่นั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฟังนิทาน เรื่องเหมียวเหมียว มามา จะพาไปหาแม่ เมียว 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 เสียงลูกแมวร้องหาแม่ เมียวเมียว มามา จะพาไปหาแม่นะ แก้มใสอุ้มลูกแมวทั้งสามตัว แต่อุ้มไม่ไหว แก้มใสจะทำอย่างไรดีนะ แก้มใสอุ้มลูกแมวใส่กล่อง ทีละตัว ทีละตัว แต่ลูกแมวปีนออกจากกล่อง แก้มใสอุ้มลูกแมวใส่กล่อง ลูกแมวก็ปีนออกจากกล่อง แก้มใสอุ้มลูกแมวใส่กล่องอีก ลูกแมวก็ปีนออกจากกล่องอีก อ้าว อย่าเพิ่งออกไปก่อนสิ เมียวเมียว มามา จะพาไปหาแม่นะ แต่แล้วเจ้าแมวน้อยก็ปีนหนีออกจากกล่อง อย่าปีนหนีสิ เมียวเมียว มามา จะพาไปหาแม่นะ อ้าว กล่องคว่ำหมดเลย ทำยังไงดีเนี่ย จากนั้นแก้มใสได้ไปหากล่องใบใหญ่มา ใส่กล่องใหญ่อย่างนี้ ปีนออกไปไม่ได้แล้วล่ะเจ้าเหมียว เมียวเมียว มามา จะพาไปหาแม่ แก้มใสดีใจ ค่อยๆอุ้มลูกแมวใส่กล่องใบใหญ่ แล้วพาไปหาแม่ บริ้นบริ้น เมียวเมียว เมียวเมียว ลูกแมวมาแล้ว แม่แมวอยู่ไหนเอ่ย แม่แมวดีใจที่ได้เห็นลูกแมว ลูกแมวก็ดีใจที่ได้กินนมแม่ แก้มใสก็ดีใจที่ได้พาลูกแมวไปหาแม่ เมียว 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 นิทานสนุกสนุกก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเห็นความน่ารักของแก้มใสไหมคะ แก้มใสเจอลูกแมว พาลูกแมวไปหาแม่ ลูกแมวก็ได้กินนมแม่ เด็กๆ อย่าลืมเป็นเด็กดี และทำตัวน่ารักน่ารักเหมือนแก้มใสนะคะ ขอขอบคุณหนังสือนิทานชุด อ่านอุ่นรัก เรื่องปรีดาปัญญาจันทร์ ภาพพันแก้ว คูรัตนพิสาร สมาชิกในครอบครัวของหนู วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้เรื่องสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆนะคะ ครอบครัวนั้นจะมีทั้งครอบครัวใหญ่และก็ครอบครัวเล็ก ครอบครัวเล็กจะมีคนอยู่จำนวนน้อย พ่อ แม่ ลูก สำหรับครอบครัวใหญ่จะมีคนอยู่จำนวนมาก ซึ่งจะมีคุณปู่ คุณย่า ลุงป้าน้าอา อยู่ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้าง สมาชิกในครอบครัว คุณแม่ คุณพ่อ พี่ชายของฉัน และตัวฉัน เด็กๆจะเห็นได้ว่าในภาพจะมีแค่ 4 คน ซึ่งครอบครัวนี้นะคะก็จะเป็นครอบครัวขนาดเล็ก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคุณปู่ คุณย่า มีคุณน้า คุณอารวมอยู่ด้วย เขาจะเรียกว่าครอบครัวขนาดใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า นอกจากคุณพ่อ คุณแม่และตัวของเด็กๆแล้ว ในครอบครัวของเด็กๆมีใครอยู่บ้าง พี่น้องของฉัน พี่ชายของฉัน น้องชายของฉัน พี่สาวของฉัน น้องสาวของฉัน ในภาพนี้จะเป็นภาพพี่น้องของเด็กๆนะคะ บางคนก็มีพี่ชาย บางคนมีพี่สาว บางคนมีน้องชาย บางคนมีทั้งน้องชายและน้องสาว ต่อไปนะคะจะเป็นสมาชิกสำคัญที่สุดนะคะ ที่เด็กๆต้องรู้จักก็คือ พ่อแม่ของพ่อ เราเรียกว่าคุณปู่และคุณย่า พ่อแม่ของแม่ เราเรียกว่าคุณตาและคุณยาย ไหนบ้านเด็กๆคนใดมีคุณปู่คุณย่าคะ ยกมือหน่อยค่ะ แล้วบ้านเด็กๆคนใดที่มีคุณตาคุณยายอยู่ด้วยคะ เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณปู่คุณย่า และคอยดูแลคุณตาคุณยายด้วยนะคะ สมาชิกญาติผู้ใหญ่ที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ พี่น้องของพ่อและแม่ของเด็กๆนะคะ พี่น้องของพ่อและแม่ ถ้าเป็นพี่ผู้ชายของพ่อและแม่ เราจะเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่ที่เป็นผู้หญิงของพ่อและแม่ของเรา เราจะเรียกว่าคุณป้า ส่วนน้องของคุณพ่อและคุณแม่ของเรานั้น เราจะเรียกคุณอาและคุณน้า นะคุณอาผู้หญิง คุณอาผู้ชาย คุณน้าผู้หญิง คุณน้าผู้ชาย เด็กๆต้องให้ความเคารพกับพี่น้องของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆ คุณลุง คุณป้า คุณอา คุณน้าของเด็กๆด้วยนะคะ My family แปลว่า ครอบครัวของฉัน ในภาพนะคะก็จะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ที่นอกจากจะมีคุณพ่อคุณแม่มีตัวเด็กๆ พี่น้องเด็กๆแล้วก็ยังมีคุณปู่คุณย่าอาศัยรวมอยู่ด้วย นอกจากนั้นบางครอบครัวก็อาจจะมีคุณน้า คุณอา คุณป้าคุณลุง อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดไหน สิ่งที่เด็กๆต้องจำไว้นะคะว่า เราต้องช่วยเหลือกัน พึ่งพาอาศัยกัน คนในครอบครัวพี่น้องต้องรักกัน ดูแลกันห่วงใยกันนะคะ เพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ ครูฟาต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ